ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับบอมพับแขนก่อน ไอ้เจ้าคัดรถไต ค่อยๆงัด ปูนหนามากเลยปูนเข้มปีเลย เบาเบาเบา เอาตัวนี้ออกก่อนเนี่ย ค่อยๆเซะ เดี๋ยว บอล มาตีก่อน หมดเลยหมดเลยไปเริ่มปะเอาเฮ้ย เราจะไม่ใช้รถแยกนะ เราใช้คนแยกเอาเลย โอ้มีเหล็กด้วย เราจะไม่ใช้รถแยกนะเราใช้คนแยก <laughs> ให้แต่มันได้หน้ามันก่อนครับ ค่อยๆเซะนะครับ ทำนี่ไม่ได้เดี๋ยวลาม อันนี้เป็นหลุมตาช่าง เดี๋ยวบอมนี่มาตรฐานการขุดอยู่แล้วบอมเดิ ดินมานี่เลย เออ งัดมานี่เลย ไอ้งัดข้างนี้เอาเลยก่อนเลย งัดข้างนี้ไปเรื่อยๆ ไล่มานี่ งัดเบาๆ งัดเลย งัดเลย เพราะอันนี้ปูนเนี่ยมันเทปีกมันไม่อยู่ ให้มันลามไป ช่างมัน แต่ปูนมันซ้อนเนี่ย มันจะหายไปแบะตู้ โอ้ย มีเหล็กด้วย ว่ามุด បានលក់ដែកនេះទៀត <laughs> นี่เราใช้การขุด แล้วก็ตีเอา นี่แหละรถแจ็คแบบพิเศษ ลูกงู ได้โนตราเลย ข้างนอกบ่ เอาเบิกนี่เรา ใช้รถแจ็คแบบ นี่เราจะแยกแบบนี้เลย นี่ ปูนมันเนอะ ว่าปูนกระอย่างชอบบ้านไหน ปูนขอบนี้มันบางแล้วก็มันลาม เขาเทใหม่ ฝากกดติดตามนะครับ แม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ